สวัสดีครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้จะยกมือเลขธูป16 เมษาใครที่แชร์คลิปนี้ก็ขอให้หมดหนี้ในสงกรานต์ที่จะถึงนี้ฝากแชร์ด้วยครับ
มันย่อย
โอ้
น้ำเต็ม
โอ้ยเป็นไงครับทาโดนมาเนาะ
เอานี่ไง เอานี่ไง จับได้เอานี่ไง
นี่ไง
หนูลืมเหรอลูก
เดี๋ยวผม เก็บภาพกันเด้อครับเด้อ ถือไมค์คูไปนะโอเค ผม เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่7 เมษายนครับพี่น้อง FC ก็มาเยอะเช่นเคยครับเนาะใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อสวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งเลยครับเด้อผู้ใดมาจากเทือแล้วทางนี่
โอ้ยแม่บ่นับแล้ว <laughs>
<laughs> มันจำมาได้ที่แม่
นับแล้ว
ครับ มาถึงเลขกับมาคือเก่าเด้
คือบ่กลับแม่ก็บ่กลับ
แม่ซื้อ18บ่อมบ่อ๋อครับ
518
ผมก็ซื้อบักหลายคือกัน518นะมันออก418ทั้งงวด87ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้อีกงั้นวะครับ
แม่ซื้อ87มันออก78
อ๋อบ่กลับ
บ่กลับ
โอ้
งวดออก
งวดใดกลับมันบอก
แม่นงวดออก79คือแม่ก็ซื้อ97
โอ้ครับ979นะบ่แม่โอ้ครับมีคนเยอะครับมื้อนี้ครับวันที่7มีนาครับโอ้คือหัวครับแก
ที่มาหาอาจารย์ก๊อปปี้ น้อย เอิ้นชื่อก็บ่ถือ
อ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับเลขเฮากับช่วงนี้ก็คือว่าล่ะ มันก็ หลุดหลายกว่าเขานะครับช่วงนี้มันบ่แม่นเข่าหลายก็หลุดคือช่วงเมื่อกี้เด้ช่วงเมื่อกี้มันก็ฮอตแห้งตอน8งวดติดนี่ก็เว้าตัวใดก็มาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าก็มีเก้างวดช่วงนี้ต้องมาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีมาม่าได้ปะเนี่ย เลขมันเข่าป่าเข่าดงอยู่ครับผมนะว่าขั้นสามารถเอาเลขวิ่งขึ้นได้เพราะว่าลูกศิษย์ส่วนมากคันเลขวิ่งเขาเข่าเนี่ย เลขมันซื้อได้ก็ถือเขียนมางวดนี้ซื้อหยังก็ได้มี7เด้อคนก็ไล่ไปเลยซื้อหยังก็โอกาสถือสูงเพราะเลขวิ่งเขาหลุดเฮ็ดจังไดเลขมันก็จะบ่ค่อยมากนะครับ เช่นงวดเมื่อกี้มี175กับ518เนาะ มันออก418นะครับเนาะก็เสียดายว่าเสียดายอยู่นะครับกาว่าไปซื้อไป1,000กาว่าสงกรานต์นี่สิได้เงินใส่นะครับ บ่ได้ซ้ำได้ไปขอแม่คือเก่าสงกรานต์ก็ได้ <laughs> นะครับแล้วก็งวดที่มันเข้าก็จะเป็นเลขธูป807เนาะ808707นะครับงวดนั่นก็อุตส่าห์ได้ขึ้นมา แต่งวดเมื่อกี้เขาออกขึ้นไปอีกแล้วนะครับเนาะ แล้วก็งวดนี้ เลขเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะให้เลขธูปไปเลย นะครับถามว่าเลขธูปสวยบ่เลขธูปสวยล่ะผมฝันเห็นเงี้ยนหลังเก่าผมว่าเลขงวดก่อนผมอาจจะมาย้อนงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะงวดเมื่อกี้ผมเหมือนไปกับ58ละไหล วงในผมเนาะนะครับ แล้วก็ งวดนี้ต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะไม่ทักไปหา บอแอดเพื่อนไปเขาเห็นอยู่ตอนนี้อาจจะเบิ้งเพจปลอมอยู่กับเป็นได้นะครับเนาะ เดี๋ยวนะผมแชร์ก่อนเด้อ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อาจารย์มหูดอกว่าเลขออกหยังถ้าหูกะรวยไปแล้วนะครับบอมานั่งซื้อมาม่าอยู่นี่ดอก <laughs> นะครับกะงวดนี้1 เมษเอ้ย1มาละ16 เมษายนนี่2560ช่วงนี้บ่ค่อยอยากเว้าเด้อ <laughs> เลขมันบ่เข้านะเว้าแห้งบ่ได้เด้เปิดเฟซบ่ได้เด้เขาด่าพอทุกมื้อนะครับเนาะช่วงนี้16 เมษายนนี่ซื้ออะไรก็ได้นี่ขอให้มี1นะครับขอให้มี1ถ้าเลขวิ่งเขากลับมาเข้างวดนี้งวดหน้าก็จะเข้าอีก5งวดเลยนะครับเนาะผมก็กำลังเบิ่งสูตรอยู่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1 16 12 26แล้วก็14มีแค่4คู่อย่าตัดออกกลับน้ำนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1 16 12 26แล้วก็14จ๋า
ให้หวยเจ๊
<laughs> นะครับ3ตัวมี261แล้วก็164มีแค่นี้ครับ
นี่
เม็ดเดียวก็คือ 1661ถามว่ามักตัวใดผมก็มัก16เลยแต่ว่าการเขาจะซื้อ16เนี่ยผมก็จะซื้อ19ไว้นำนะครับเลขเข้าทรงไทยผมจำได้เลยว่าคนถือหลายสุดน่าจะเป็น979
กูให้เลขอันนี้
17 มกรานะครับคนถือตอนนั้นมันมีดอกหลักหมื่นมีแต่หลักแสนขึ้นนะครับเนาะมัน3ตัวนำ
ร่วมทำบุญเพิ่นนั่งอยู่หั่นล่ะเพิ่นเอา
บ่ทางคุณได้ยินเสียงมาแล้วครับเนาะได้ยินบ่ เอาไม่แม่ก็ได้ตัว อนุโมทนาบุญนะครับกับนางสาวธัญนันท์นะครับเนาะร่วมทำบุญมาเด้อพี่น้องสาธุบุญน้ำกันนะครับเด้อเป็นหลักฐานไว้ในเด้อ ผู้ใดมีญาติอยู่กรุงเทพเด้อครับเด้อ อาจารย์เหมารถทัวร์ให้เด้อกลับบ้านฟรีเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งอยู่ในไร่เด้ออ่ะโลโลเทศ1 2 3บ่กล้าเว้าใส่ไม้ดอก <laughs> ช่วงนี้ <laughs> นะครับ อาจารย์มาออกจากบ้านเลยได้ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเขาสิตี <laughs> นะครับเปิดเฟซขึ้นบักน็อตผู้ขี่มา <laughs> บักน็อตพ้องบ่อยี่หันล่ะโอ้ยเนาะคนก็ด่าทุกมือครับก็คือว่าล่ะเลขมันบ่เข้าเขาก็ต้องด่าถามว่าช่วงมันเข่าครับว่า8งวดติดครับตอนมันเข่าจนบ่มีใครกล้าขายตอน8ดังๆตอนผมให้8นี่8บ่ยอมมาเลย นะเพราะผมบ่ให้มา2งวดเลยนะครับนั่นแหละเขาเอิ้นว่า ผมเหมือนบุญแล้วล่ะคือแต่งวดนี้สำหรับเลขนะครับที่ชอบที่สุดเลย261ถ้าย้อนกลับไปวันที่16เมษายนปีก่อนก็คือปี2566เมื่อ16เมษายนผมให้3โตถือเทื่อแรกก็คือ16เมษายนปีก่อนผมให้906ปีที่แล้วเลขออก906นะครับเนาะปีก่อน ส่วนเลขทูบมื้อนี้นะครับเลขทูบเนี่ยก็จะ บอกไปเลยแล้วกันนะครับเนาะเลขทูบนะครับที่ผมจุดได้058
058 นะครับ 058 นะครับเลข
นะครับ 058ใกล้เคียง518ผม
รัฐบาลไทยงวดประจ
นะครับ058 05 08 58ถ้าจะไปตัดเลนนะครับเนาะแต่ว่า85มันอาจจะมาอีกก็ได้เพราะว่างวดเมื่อกี้วงในเฮามัน85มันบ่ยอมออกนะครับเนาะส่วนเลขวิ่งก็ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1นั่นแหละครับ16 12 26แล้วก็14เลขมีแค่4คู่อย่าตัดออกนะครับเนาะ ส่วนใครที่ว่างนะครับวันที่16เนี้ยอยู่นี่ก็จะมีพิธีใหญ่มีงานวันไหลสงกรานต์ปีที่3ก็จะมีหมอลำนะครับช่วงเวลาบ่าย3 โมงถึง3 ทุ่มก็จะมีเออนุชาเดาฟ้าปิ้นนะครับเนาะหงฟ้าหงสานุ่นธิดาทองเบศทับถนนเด้อผู้ใดอยากมา ถือเลขก็จังมาฉลองน้ำกันนะครับเนาะ บ่ถือกับมาคือเก่าหั่นละ
ก็มาคือเก่าล่ะ
<laughs> ช่วงนี้บ่ได้แห่เด้อมันฮ้อนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้แห่แล้วก็คนกะเบาบางลงนะครับมาแพนเบิ่งบรรยากาศหน่อยเด้อคนกะบ่ได้หลายซ้ำช่วงเมื่อกี้ช่วงเมื่อกี้มันหลายคักหลายมื้อแม่มาคนหลายบ่แม่
หลายแม่มากเลย
บ่ได้นั่งดีดอกที่โอ้ FC ตัวยงตัวทางบุญนะครับนั่งแง่อยู่พุ่นบ่ช่วงนั้น
บ่แม่แอบ
งวดที่แม่มา979นั่นบ่
แม่
ก็ยังบ่ถืออยู่ <laughs>
แม่
เห็นไหนมันแล้วแต่ดวงในงวดผมไม่ถือแม่แล้วก็ซื้อว่าถือคือเรา บัดงวดไหนงวดนั้นบ่กลับบ่แม่
แม่บ่กลับ
แม่บ่กลับบัดงวดไหนกลับบ่ออก
แม่
แม่ไม่ได้งวดที่ให้979น่ะแม่เราบ่กลับเนาะแต่งวด8บัดนี้เรากลับทุกโตบนล่างหมดเลยตะวันบ่ออกนี่ล่ะเขาเอิ้นแล้วแต่ดวงแต่งวดที่ดังๆอีกก็จะเป็น91เนาะ บัก91กุ้งเน่าเฮาสมัยนั้นนะครับแม่นหลายช่วงนี้บอกอีหยังกับบ่มาจะเป็นจังไดความมั่นใจมันเสียไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่า หลายสำนักก็เป็นคือกันเหมือนเขาแน่หลุดแน่เขาแน่หลุดแน่แต่งวดนี้ ผมมักแม่นบ่เลขธูปนี่ผมก็มักอยู่58นี่ ผมมักอยู่นะครับคนที่ถือซื้อตัวเดียวก็ถือดอกนะคนบ่ถือซื้อได้มันก็บ่ถือแล้วก็ส่วนเลขชุดของผมผมก็จะมัก16หลายกว่าหมู่แล้วตัวเดียวเลยที่ผมมัก16 19ซ้ำนี่ล่ะ
ซื้อลอตเตอรี่
นะ
058มื้อเช้าแม่ลอตเตอรี่058
โอ้แม่ซื้อลอตเตอรี่ว่าโอ้ยว่าถึงรางวัลที่1ซะบ่
จังหวะ นี่สิออกมานี่แหละแม่เห็นนั่น
<laughs>
นั่นล่ะ
อยู่นี่มีไทยร้อยเอ็ดบ่ครับอยู่นี่ หรือมีไหนนะมีสารคามบ่นะครับพี่ใดผู้ใดมีพี่น้องอยู่กรุงเทพนะครับวันที่11ขึ้นรถทัวร์เมื่อบ้านฟรีเด้ออาจารย์จะให้ไปขึ้นอยู่สมานการ์เด้นนะครับอยู่แถวสำเพ็งเด้อผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่นะครับเนาะเหมาให้2คันนะครับ50,000 กว่าบาทนะครับเนาะ ให้พี่น้องกลับบ้านสงกรานต์ฟรีอ่ะ
542แล้วก็549นี่คือ
16 เมษายน 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1
นอน
16
เดี๋ยวย้ำเลขไทยอีกที
12 26แล้วก็14ครับ16 12 26แล้วก็14ครับผ่านไปกลางคืนเข้าไปส่งน้ำปู่ได้ไหมถ้าดึกเราไม่ได้เปิดแล้วนะครับเนาะ มันอันตรายด้วยครับแล้วก็เลขธูป058ครับ
ย้ำนะครับย้ำให้ผมย้ำนะครับ
นะครับเนาะ3ตัวมี261แล้วก็164อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น518นะ คิดว่านะ
ตัวกันนะครับตัวกัน
คล่องใจครับ518ครับ
ดูอีกทีนะครับพี่น้องนะครับ
จ้าเขาเอามาส่งแล้ว
นอยนะครับนอย
จ้าเขาเอามาส่งแล้ว
วันนี้
จ้าจ้าขอบคุณจ้าทุกช่อง
นะครับเดือน
จ้า
เมษายน 2500
อยากเปียกเนี่ยอยากเปียก
เด็กๆก็ชอบผมไปเล่นน้ำอะไร
เด็กๆเลย
บักอ้วนเด้นักกันนะเด้
โอ้ย
มึงเลี้ยเขานั่งมึงเลี้ยเขานั่ง
เพื่อนจะเข้าไปบูชาของนี่เด้อบอกก่อนนะ อันนั้นชุ่มแม่นะเพื่อนจะไปบูชาเหรียญ อ่ะทุกคน เดี๋ยวจะ พาทุกคนไปดูปู่แล้วก็ขออนุญาตลงไลน์นะเพราะว่า ไปพักก่อนพี่น้อง ที่เป็นล้มแม่ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง เพิ่นสงน้ำแล้วก็สิลงไหลล่ากัน ตรงนี้รถเด้อพี่น้องเนี่ยเพิ่นก็มาไหว้ปู่องค์ดำอยู่ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว แต่ว่าคนก็ยังมีอยู่นะครับ นี่นะครับเนาะ พี่น้อง โอ้ผลไม้หลายมือนี่ ผลไม้เยอะนะครับมีคน เอาของหวานบักทุเรียนมาไหว้ปู่ครับ ข้าวเหนียวทุเรียน
จุดทูบอยู่บ่
ของผมบ่ไม่มีของผมนะไม่จุดหรอก ครับ
แม่ จะมาบอกแม่ด้วยอาจารย์เอ้ย ห่อนคัก
เมื่อวานนี้รีแม่จนจะเป็นล่มเลย ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อ ขอลากันด้วยตอนนี้ก็6 โมง แล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดี นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขออาจารย์ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ครับจะเป็นล่มไปนั่งจังบาทก่อนพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ